สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะจะขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วครับเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าที่เข้ามา คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะแนวทางหวยฮานอยจ้ามัดรวมวันที่แปดเดือนห้าจ้ามื้อนี้วันพุธกะมาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า วันพุธมื้อนี้มีเล่าพัฒนาให้ด้วยจ้า สำหรับผลมัดรวมฮานอยมัดรวมของวันที่เจ็ดมื้อวานจ้า สำหรับวันที่เจ็ดมื้อวานให้ไปที่เด่น สามกับเจ็ดวิ่งลูดจ้าสำหรับมัดรวม สำหรับเฉพาะกิจจ้าผลคือ สองแปดสี่ แปดสี่สุดกันมีแปดแต่จับคู่พลาดไปเนาะแปดสามเสียดแต้มเดียวเนาะจะมาแปดสี่วันที่หกนี่ แปดสี่มาสองเด่งเมื่อนี้มาแปดสี่ได้อีกอยู่รอบเฉพาะกิจ สำหรับสองตัวล่างเฉพาะกิจห้าเจ็ดห้าเจ็ดจับคู่พลาดไปจากเขาเด่นเจ็ดวิ่งลูกเจ็ดสำหรับสุดเด่น เฉพาะกิจล่างจ้าสำหรับรอบพิเศษ ศูนย์เก้าศูนย์อ่าพลาดไป เลขหามแอดจอยให้สองเจ็ดสองมาศูนย์เก้าศูนย์ สามตัว สำหรับสองตัวล่างพิเศษศูนย์สองพลาดไปเนาะ สำหรับรอบปกติจ้าสามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ดโอ้โหมาครบสามตัวบนเราจะแต่ว่าสุดสามตัวแอดจอยจับคู่พลาดไปเราจะเสียดไปแต้มเดียวเราจะจับคู่ให้บตรง จับคู่บตรงเลยเราจะเด่นสามมีรูดสามมี เจ็ดสามอ่าเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเรียบร้อยเนาะเจ็ดสามหนึ่งเรียบร้อยเราจะสามตัวตูดของรอบปกติเราจะแอดจอยกระดันมาจับเอา สาม อ่าสามสามเจ็ดศูนย์สามเจ็ดศูนย์คือคู่นี้เลยเนาะจ้ะแล้วก็เจ็ดสามสองเจ็ดสามสองดันมา คู่นี้เลยเนาะดันมาสามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามหนึ่งโอ้โหสำหรับสูตรสามตัวรอบปกติจับคู่บตรงเนาะจ้ะ สำหรับเจ็ดหนึ่งบนนี่ถือว่าเขาไปที่เจ็ดหนึ่งตัวเน้นเต็มเต็มมาหนึ่งเจ็ดเราจะเข้าเจ็ดหนึ่งจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูเจ็ดมาชุดเด่นจ้า สองตัวล่างรอบปกติ หนึ่งแปดจับคู่เข้าไปที่แปดหนึ่ง รอบปกติถือว่าปังเด้งบนล่างจ้า แต่ว่าแปดหนึ่งหนึ่งแปดอยู่ชุดกันจะสำหรับรอบ วี ไอ พี บน เจ็ดห้าศูนย์เด่นเจ็ดวิ่งรูเจ็ดมาลักลอยจะสำหรับรอบ วี ไอ พี สองตัวล่าง วี ไอ พี เจ็ดหกอ่าเจ็ดหกผ่านไปเนาะอันนี้มีเจ็ดเก้ามาเจ็ดหกนะเข้าเด่นเจ็ดวิ่งรูเจ็ดจ้ะ สุดสามตัวของเฮาจับไห่บโดดเนาะจ้ะชุดสามตัวนี่ถือว่าเสียดเนาะจ้ะสองคู่นี่เนาะ เจ็ดสามสองกับเจ็ดสามศูนย์เขาดันมาเจ็ดสามหนึ่งเนาะจ้ะหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะ สำหรับโพสฮานอยเม็ดอ่าฮานอยมัดรวมของวันที่เจ็ดตามนี่เลยจ้ะ แนวทางของเฮามารอบปกติเนาะจ้ะบนล่าง สำหรับวันที่แปดมื้อนี้ก็ฝากตามต่อละกันจ้า ก่อนสิไปรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจากสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้รอ เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปนอกจากแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสำหรับวันนี้ให้ไปที่เด่นเจ็ดกับสามวิ่งลูดจ้า อ่ามื้อนี้สำหรับ ฮานอยของเขายัง คำนวณได้เจ็ดกับสามอยู่เด้อจ้ะ อ่ะสิมาตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะจับคู่เจ็ดมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง สามศูนย์ สามแปด สามเก้า สามหนึ่ง มื้อนี้บ่ค่อยบ่ขอกันเบิ้ลให้เด้อจ้ะเด้อมื้อนี้แนวทางของแอดจอยบ่ค่อยติดเบิ้ลจ้ะ สำหรับตัวกันจ้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง เจ็ดสามคู่เด่นเจ็ดสามอยู่ชุดกันจ้ะ สามตัว สามเจ็ดสอง สามหนึ่งเก้า เจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามแปด สำหรับตัวเน้นจ้าสามตัวขอเน้นไปที่ เจ็ดสามแปด สามเจ็ดสอง กันจะเน้นไปที่หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สุดเด่นเด่นสามมีดูสามเน้นไปที่สามแปด สามศูนย์ เจ็ดเก้าตามด้วยเจ็ดสอง สำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือซีน้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะแนวทางตัวเลขของแอดจอยก็สิอยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจ้ะเพราะว่าให้สี่น้อยเนาะอ่าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักดูในรอบใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งละกันจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบจังคอยตามเนาะจ้าแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณเนาะจ้ะอาจสิมีเข่ามีรุดเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้ะขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า